ใส่บาตรวันพุธกันนะคะ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมา วัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
เช้านี้นำบุญมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านตื่นเช้ามามีหน้าตาที่สดใส มีชีวิตที่น่าพออกพอใจและรายล้อมด้วยพลังบวกเถิดสาธุ สาธุ สาธุ ค่ะ ข้อคิดประจำวันนี้ ความคิดของคุณเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามา เพราะฉะนั้นให้ เปลี่ยนวิธีคิด ถ้าเราคิดลบเมื่อไหร่ เปลี่ยนเป็นคิดบวก เปลี่ยนเป็นพลังบวก แล้วท่านจะดึงดูดสิ่งบวกๆเข้ามา ไม่คิดลบ คิดถึงสิ่งที่ต้องการ สิ่งที่ปรารถนา อย่าไปคิดสิ่งที่ขัดขวางกับสิ่งที่ต้องการ เช่น ฉัน ได้เงิน หนึ่งล้านบาทเรียบร้อยแล้ว อย่าไปคิดว่า เอ้ย หนึ่งล้านบาทฉันจะได้มายังไง เป็นไปไม่ได้หรอก ฉันไม่มีความสามารถที่จะได้รับเงินหนึ่งล้านบาท อย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้นความคิดเป็นแม่เหล็กดึงดูด คิดแต่สิ่งที่ต้องการสิ่งที่ปรารถนาไปฝึกคิดสิ่งต่างๆที่เป็นพลังบวก เราเปลี่ยนใหม่ รีเฟรมใหม่ ถ้าเมื่อไหร่ที่คิดลบให้เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นคำตรงกันข้ามนะคะ เช่น ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนฉลาด ฉันเป็นคนโชคดีเสมอ ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ให้คิดถึงเรื่องอย่างนี้ ท่านจะดึงดูดสิ่งต่างๆนั้นมาในที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นให้ฝึกคิดสิ่งที่เป็นพลังบวก เช่น เมื่อไหร่ขับรถไปแล้วรถติด แล้วก็บอกเออดีนะ ได้คุยสนทนากับคนในครอบครัวที่อยู่บนรถ มีเวลาคุยกันนานๆนะ แล้วก็ส่งพลังไปว่าอ๋อ รถแล่นอย่างรวดเร็ว รถลื่นไหล รถไปได้ฉลุยไปฉันไปทัน อย่างนี้เป็นต้น คือทุกคนส่งพลังบวกออกไป พลังบวกจะกลับมา ทำไมรถถึงติด เพราะทุกคนน่ะบ่นว่ารถติด รถติด รถติด ร้อยคนที่อยู่ตรงบนถนน คิดว่า เอ้ย ทำไมรถติด รถติดจัง รถติดจัง รถถึงได้ติด เพราะนั้นทุกคนให้เปลี่ยนใหม่นะคะ นั่งบนท้องถนนก็บอก โอ้ ฉัน เดินทางอย่างรอดปลอดโปร่ง ปลอดภัย รถวิ่ง สบายสบาย รถวิ่งเร็วบือสบายสบาย ไปถึงที่หมายได้รวดเร็วทันใจ ถ้าเปลี่ยนใหม่ทุกคนเปลี่ยนใหม่ว่า โอ้ วันนี้ฉันรอดปลอดโปร่งถนนโล่ง สบายสบาย ทุกคนคิดแบบนี้ถนนก็จะโล่งโปร่งสบายนะคะ อาจารย์ อาจารย์ก็เคยนะคะ ครั้งหนึ่งรถติดมากๆเลย เรา เราก็ไป ไปเรียนเนี่ย ถ้าช้าอีก สิบห้า นาที ห้องเรียนห้องปิดแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ได้สอบ ก็ หลับตานึกถึงว่าฉันไปทัน ฉันไปถึงที่ห้องสอบ ฉันเข้าไป ฉันได้นั่งสอบ แป๊บเดียวได้ยินเสียงรถ วิ่งปื๊ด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 ถึงห้องสอบทันเวลา ทั้งๆที่รถสองข้างทางเนี่ยจอดแน่นิ่งอยู่บน ถนนพระบรมราชชนนีสะพานลอยฟ้า แต่พอเราใช้จินตนาการ manifest แล้วก็คิดถึงสิ่งที่เราปรารถนาว่าฉันทัน ฉันไปได้ ฉันไปถึงแล้ว ไปถึงห้องเรียนแล้วเรียบร้อยแล้ว แป๊บเดียวไปถึงได้เลย ลองไปฝึกกันดูนะคะ ค่ะ นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับอาจารย์นัน มาสเตอร์โค้ช เอ็น แอล พี วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ